อยู่กับเปเปอร์นะคะทุกคน พี่ที่รักทุกคน
แย่งฟิลเตอร์กันปะมันได้ยิน
ไม่อะยังต่อมันรู้งานหมดบ้าสองคน
พี่เขาก็ได้นะ
ไม่เก็บอะ
โอ๊ยทำไมหน้ายาวจังวะ
ความเจ็บตัว
ปากเลอะ
เอาลิปมันมาหรือเปล่าวันนี้อยู่ร้านของเพื่อนนะคะแต่เพื่อนไม่อยู่เจ้าของร้านไม่อยู่
มาดูร้านอยู่ไหม มีคนมาแล้ว
คนมาเยอะมากเลยแล้วดูสวยด้วยทำไงมีลิปอะ
ตอบให้
ว่าแบบไม่ได้มาโอ๊ยพี่ดาบอย
The Boy TJ เฮ้ยเขาบอกคิดถึงมาก เขาได้ยินเสียงเราดังขนาดไหนวะเราพูดเสียงเบาอะ
เขาได้เสียงเราไหม ใหม่ไม่มานะคะเจ้าของร้านไม่อยู่ ต้องโชว์ของเปเปอร์ น่ากินมาก
ระวังหกเด้อ
เอาเขาบอกหมดไม่ใช่หรอ เขาไม่ได้บอกหมดหรอ
บอกไม่ไม่อีก base หนึ่งหมดก็เลยต้องเอา
อ๋อ
base
อาศัยเหรอ อ๋ออีกอันนึงโอเค
อีกอันอีกอัน ซึ่งไม่รู้คืออะไรแต่บอกพี่เขาเอามาถึง
เป็น
หนูอยากกินคุนาฟ่า
ก็สมมติเราเป็นอาศัย เอาเป็นสมุนแบบ
อ๋อหายไปนานเพราะหนูไม่สบายมาค่ะ
การสแกน
ถามเอ้ยพี่เดวันฮัลโหลถามเปเปอร์ได้เพราะหนูไม่สบายอยู่บนเตียง7 วัน อันนี้เป็นวันที่2ที่แบบได้ออกจากห้อง แต่ยังป่วยอยู่นิดหนึ่ง แต่กินนึกว่าฝันไปไลฟ์ใช่ไหม ขนมปัง Hi ลองพื้นแนะนำให้เปเปอร์แนะนำเพราะแนะนำเปเปอร์ไปแล้ว
Dior แล้วกูต้องลงมาอยู่กับมึงด้วย
พี่ตั้ม ฮัลโหล
โชว์สิ
รู้สึกไม่ดีเลยนะอยู่กับพื้น อร่อย ฮัลโหลพี่ธนวัฒน์ หนูเพิ่งมาค่ะ หลังจากที่ไม่ได้มาแบบ
ถึงอาทิตย์ปะ
ถึงเพราะว่าไม่สบาย7 วันอะ Happy New Year นะคะ พ่องมึงกูอยู่ soft spot แต่เจ้าของไม่อยู่ มันอู้งาน เขา คุณค่ะ สวย everyday มึงเห็นไอ้คนนี้ handsome everyday
อืม
<laughs> ตลก ใช่เพิ่งหายป่วย
ร้านไหน
ร้าน soft spot ค่ะของเพื่อน อร่อย อร่อยขนมปัง เป็นร้านของเพื่อน พี่มิ้น จะมาแป๊บเดียว หนูนั่งยออยู่ everyday นะขอให้พี่ มีเปียโนของตัวเอง
แปลว่าอะไร
ขอให้มีเปียโนเป็นของตัวเอง ขอให้พี่ปัง
ขอให้เขา
พี่แป้งพี่ปังมีเปียโนเป็นของตัวเองนะคะ Miss you too Miss <laughs> อ่านอยู่ อ่านอยู่ ใช้ที่เขียนของ Anastasia ค่ะ ที่ปัดของ Red Fire
เจ็บเข่าไหมเฮ้ย
เมื่อย รักที่
เดี๋ยวบังรับใจเพลง
ตลกอ่ะ มีลิปมันไหม เขาบอกคิดถึงแบบว่าสบายเขียวอีพงมึงอยู่ไหนอ่ะสมายอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่อีพงอุ้ยจริงเหรอวันนี้ใช้เล็บของเปเปอร์นะคะ
ที่เปปเปอร์ขโมยน้องมาอีกที
ใช้ได้ไหม อยู่ฮ่องกง I know อ๋อสมากลับแล้วเหรอ ยังไม่ได้เจอเลยมึง มึงกูป่วย7 วันอยู่บนเตียงอ่ะ เพิ่งได้ออกจากห้อง จะแบบไม่ได้ไปเขาน์ดาวน์กับพี่ยู สยามอยู่ทองหล่อค่ะ ตบ that guy ให้เอาไหม Which one? Which one?
คือกินช็อป
อันนี้คือมีสีไหม Hong Kong one
ไม่มีปะ
ไม่ต้องตบทำไมต้องตบอ่ะ ทำไมเราต้องตบ Hong Kong one?
คืออะไรอะ
No, but like which one from Hong Kong? <laughs> Like which one from Hong Kong? <laughs> Yeah.
ถ่ายรูปให้สวยๆสักเซตคืออะไร
Which one from Hong Kong?
อุ้ย
ลูกค้าได้นะครับ
อุ้ยที่ตกใจทำไมอ่ะ
เห็นของเขาน่ากิน
อ๋อไอเปเปอร์มันแบบหิวตลอดเวลา
ลูกค้านั่งรอลูกค้ารออยู่
แล้วคุณแม่ทำให้เป็นฟองอากาศขนาดนี้ทำไมคะ
<laughs> Sorry. มีคนเยอะเกิน
สวัสดีครับ
หรอ เขาจะเดิน
ไม่ใช่เป็นเรื่อง
เป็น E ลูกค้ารับเป็นไซส์ไหนดีครับ
อยู่อังกฤษหรือเปล่า จะได้Jellycat หรือเปล่าเนี่ย หยอกหนูหยอกหนูหยอกเดี๋ยวนี้ซื้อเองได้แล้วนะคะ ซื้อให้เพื่อนเห็นไหม
เป็นร้องไห้
น้องได้กิฟต์ด้วย
อุ้ยทำไมน่ากลัว
ซื้อ Jellycat ให้เอ้ยหนูล้อเล่นนะหนูล้อเล่น ซื้อ Jellycat ให้ทุกคนเลย
เป็นลูกค้ารับแต่ซ่อนเสร็จลูกค้ารับ
หัวกู ซื้อ Jellycat ให้ทุกคนเลยไม่งอ ต้องมาซื้อ เปียเปอร์อย่าอย่ามาแฮชแท็กเปียเปอร์อย่าอย่า
อย่า มีเอามีเอา พี่จีด้า
คือท่านั่งกูทุเรศมาก
สวยกว่ากู ปวด
<gasps> เมื่อกี้เจออยู่ทองหล่อน่ารักมาก
พี่คือคนไหนคะ
พี่คือคนไหน
เราเดินผ่านคนไม่เยอะนะคะพี่คือคนไหนคะ
ไม่ได้เจอใครเลยเมื่อกี้
พี่ที่จะเดินหลังผ่านหลังหนูหรือเปล่า
หรือพี่คือคนที่ช่วยโบกรถ พี่หิน เริ่มมันจะตกใจมากเพราะแบบปกติไม่ไลฟ์ใช่ไหมโอ้พี่หินเปย์เหรอ
ไม่อยากกินน้ำเปล่าอ่ะ
มึงกูเขินมากเลยเพราะรู้สึกว่าแบบเหมือนเขามองเราไลฟ์อะ
ทุกคนออกไปข้างนอกหมดเลย
เมื่อกี้เจออยู่หอไอเฟลเฮ้ย
ฮะ
จะเกินไปละ
หอไอเฟล
พี่วลิศทีมงานพี่เมื่อกี้
ไม่หมายถึงหอไอเฟลคืออะไร
หยอกมั้ง
อยู่ปารีสเหรอ หรืออยู่เกาหลีอะทำไมเที่ยวบ่อยจัง อู้งานนะสิ
ปีใหม่ อุ้ยคือแบบเหมือนโรสพี่หินไปเลย <laughs> ตลกอ่ะพี่เปียบุยตลกอะ หนูไม่ได้มาไลฟ์เพราะหนูไม่สบายนะคะทุกคนอยู่บนเตียง7 วัน 7 วันจริงๆแบบไม่สบายป่วยหนักมากติดไข้หวัดแล้วก็ไปหาหมอ ฉันก็ไม่ยอมนอนโรงพยาบาลหรอกนะเพราะว่า กลัวผี พี่อ้นเฮ้ยอยู่จริงๆไอเจอคนนี้ ข่าวหายไปละพี่อ้น เพราะว่าไป Rain Drive no Dash Treffen แล้วก็เจอพี่อ้นมาขอถ่ายรูป
ลูกค้านั่งรอหน้าร้าน
Sorry เสียงดัง พี่โดนตัวจริงไหม
ตัวจริงทำไมอ่ะ
ไลฟ์อยู่ที่ทองหล่อซอย4นะคะเป็นร้านของเพื่อนเรา เอง ร้านชื่อว่า Soft Spot แต่เจ้าของอู้งานนะคะไม่ยอมมาทำงาน ส่วนสูง167 167ค่ะน้ำหนัก48แต่เราจะกลับไป46แล้ว
ห่างกว่ากูจะ20หนักกว่ากู2 โล
<laughs> ไม่ เขาบอกเมื่อกี้เจอน้องเป็นตัวจริงน่ารักมากครับที่ Times Square. Where is Times Square? Times Square คือที่ไหน พี่วลินมั่ว พี่วลินไม่อยู่ไทยด้วยซ้ำ
Times Square ไม่รู้อ่ะ
แนะนำเมนูที่ร้านนี้
มันจะหมดแล้วนะรีบๆมาซื้อ
ที่มัน X กับ
Rolling Pin
Rolling Pin ค่ะ ที่มันจะมีพวก
คุณภาพ
คุนาฟา มันมีช็อกโกแลตที่ไบปะ ซอส
ซอสพิสตาชิโอ
ซอสพิทาชิโอไลฟ์บ่อยอะน้องพี่โน เออ อันนี้ต้องตาม feel หรือเปล่าคะ
สวัสดีให้รอนานนะครับ
บ่อย แต่เราจะนอนเร็วขึ้น ปีนี้คือแบบ มี goal เยอะมาก อย่างแรกก็คือ ตรงเวลา
วันนี้ตรงเวลานะคะ
ตรงเวลามา2 วันละ3วันนี้วันที่3ป่ะ ตรงเวลามา3วันแล้ว
สาม
รู้แบบทำวิดีโอเยอะมาก ใช่ไม่สบายบ่อยเพราะว่าปีนี้ติดโควิด4รอบ
ติดโควิด
Yeah.
สี่
ปีนี้เอ้ยหรือปีที่แล้วรอบปีที่แล้วด้วยไม่รู้อะ มันแบบภูมิตกทุกคนมันแบบไม่สบายง่ายมาก เป็นอาไซค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นโยเกิร์ต อาไซก็อร่อยเป็นสีม่วงแบบ เออ แบบ healthy อ่ะ อันนี้น่าจะไม่ได้ healthy
รอบไปจิน
อันนี้น่าจะไม่ได้ healthy แบบนั้นเพราะว่า เออมันหวาน
อยากได้น้ำเปล่าต้องซื้อน้ำเปล่าเอาละมั้งเนี่ย
อ๋อเหรอไปซื้อของนั้น หายไปไวขอบคุณครับ จริงๆแล้วดีขึ้นมากแล้ว
เป็น อาซาอินะครับ
I love to อ๋อที่มันเป็นแบบ swirl ใช่ไหมอาไซกับอีกอันหนึ่ง
เป็น139
อร่อยหมด
ค่าสแกนนะครับ
อร่อยจริง ของเพื่อน
ขออนุญาตนะครับ
ดูไว้ แฟนก็ถึงแล้ว ดูไลฟ์จาก BTS ทองหล่อเหรอคะ หนูอยู่ใกล้ BTS ทองหล่อไหมไม่รู้เลย ทุกคนคือขนตาหนูมันแบบหลุดแล้วอะ ดูดิมันแบบ ชี้ไปนู่นชี้ไปนี่ชี้ไปนั่น ก็เลยพรุ่งนี้นัดแล้ว นัดต่อ ต่อบ่อยมากต่อบ่อยมากๆแล้วแทบไม่ได้แบบออกไปข้างนอกค่ะเพราะป่วย ขนตาหลุดช่วงที่ป่วย เพราะว่าตื่นมาก็ไม่ไหวแล้วแล้วก็หลับเหรอแล้วก็
สวัสดีครับ
แบบนั้น อุ้ยแม่ อยากให้ทำ YouTube เหรอ ทุกคนมันจะมีไม่มีคนดูอะ
ซอย4ที่ครับประมาณนิดนึงจะเลยร้านทองท็อปนิดนึงครับแล้วก็จะมี
แต่ทำ mini vlog ใน TikTok
ไอ้บ้าปวดขี้
หน้าร้านครับ
มึงต้องบอกเขาเหรอ
จะมีมอเตอร์ไซค์มีเลือก
บอกซี
ครับแล้วก็พี่จะเห็นป้ายเลยมอสปอร์ตอาศัย
ป่วยติดไข้หวัดค่ะ ป่วยแบบจริงๆจังๆแล้วป๊าป๊ามาก็แบบว่าไม่หายอีกหรอมันนานมากแบบเป็นอาทิตย์เลย ไม่เจอนานมาก Happy New Year นะคะทุกคน ยอมมาเลย เพราะว่า FC คอมเมนต์มาว่า FC หายหมดแล้วแบบนั้น ก็เลยมาก็ได้ เฮ้ย หนูมีของขวัญให้ FC ด้วยจะบอกคนที่กรอกฟอร์มนะคะ ฉันกำลังทำอยู่
ทำไมจะใส่เครดิต
ฉันกำลังทำอยู่
ไอไม่รู้เลยมันได้ อยู่สั่งอะไรนะ
เขาจ้างบอทปั่นวิวคืออะไรอะ
ใส่
อะไรนะครับใช่ใช่พี่ขาเข้ามาเลยพี่ขาเข้ามาเลย เนี่ยมีพี่กับจอดเลยจอดรถ
ฟอร์มไหน ฟอร์มในด้อมนะคะ ในบ้านเขียว บางคนก็ยังไม่รู้ไง ใช่ไหมคะ
มาหยิบช้อนกันได้นะครับ
มันคือแฟนมึงมาแล้วกูก็ต้องไปบ้านกับมึงแล้วใช่ปะ
ไปด้วยกันไหมล่ะ
ได้
ไปไหนอ่ะ
ห้องน้
อยากไป
กับสตรอเบอรี่นะครับ
FC เหงา บ้านเขียวทางไหน ต้องให้พี่มิ้น
ไปรับด้านหลังก็ได้
ต้องให้พี่มิ้นกับพี่ดรีมบอกนะคะ
ใช่ใช่
เป็นบ้านเขียวแบบ ด้อมที่แบบ private โอ้ private ด้อม โอ้พี่จีด้า
ำเอาไม่ใช่ open chat เหรอ
open chat
เป็น 219 บาท
แต่แบบ private private
ถ้าไม่มาจะเป็น 500 บาทขึ้น
ต่อที่ Vanilla Beauty นะคะ
ไป
ชอบมากต่อตลอด จนแบบเขาให้ทำฟรีอะแต่เราก็แบบไม่เอา เขาก็เลยให้ลด 30%
อืม
แต่
งั้นอยู่เดิน
ดีมากแบบชอบมาก มันสวยมากตอนที่ทำเสร็จ ที่เดิม ส่งมาให้คือจะให้ไปใช่ไหมอ่ะ ยังไม่ได้ไปไม่ได้ไปเที่ยว หนูป่วยมาเพิ่งตื่น เอ้ยไม่ใช่เพิ่งตื่น เพิ่งหายป่วยเลยสิ
ต้องแซมปะมาเช่ต้องแซมปะ
คิดว่าต้องแต่ไม่รู้อะ
เออไม่เป็นไรโทรหาก็ได้
ทำ mini vlog TikTok หน่อย ใช่ค่ะทำอยู่วันนี้ก็ทำ
โอเค อยู่จอดโซนไหนอ่ะดีป่ะ อยู่เดินเข้ามาจากที่จอดรถแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ฉันจะไปแล้วไปฉี่ เมื่อยอ่ะ เผื่อไลฟ์ที่บ้าน ขนตาถูกใจจริงเหรอทุกคนดู แหว่งขนาดนี้ <laughs> แต่ทุกคนดูไอ้วิดีโอที่หนู ร้องว่าแบบ ไม่ต้องไม่ใช่ร้อง lip sync แบบไม่ต้องโทรมาเพราะฉันจะไม่รับสายใช่ปะ คือแบบขนตานั้นคือเพิ่งทำแล้วแบบมันจึ้ง พูดหรอว่าไลฟ์ที่บ้านเมื่อกี้หนูพูดหรอ
ควรกินน้ำ
หิวน้ำอ่ะจะไอตอนนี้
เออเดี๋ยวสั่งแต่ว่าพี่เขาไม่อยู่กับที
ป่วยแล้วสวยอุ้ย ไม่ใช่นะคะทุกคน มันสวยทุกวัน คนมองอ่ะ
พูดคือ
ไม่จริงไม่ได้พูดเลย คือโหลด TikTok มาดูไลฟ์เปียโน ลบแอปทิ้งแล้วทำไมวันนี้อยู่ในไลฟ์หนู โหลดมาใหม่เหรอ อุ้ยอุ้ยตกใจเจอแฟนเพื่อน ไม่ใช่แฟนกู
กูก็ตกใจมึงอีกที
ฮาแลนด์อยู่ soft spot แต่ว่าใหม่ไม่อยู่อะดิ
ทำไมถึงใส่เสื้อสีนี้วะ
ฮาแลนด์มี gift ให้ด้วย มี Christmas gift เป็น small gift ให้ด้วย วันนี้มาเอาให้โย่เข้ามาไหม
มันไลฟ์อยู่
เฮ้ยทำไมเป็นดาราหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ให้ติดแค่กางเกงก็ได้
ฮะ
ไม่พี่เขาจะได้รู้ไงไอคนที่มาเขียนว่าแบบหมูอะไรหมูจุ๊บจุ๊บ
อ๋อ เนี่ย
มาเจอดิ
ที่ดู ไอกินพาร์ทอร่อย
อยู่ไม่อยู่ I เพิ่งหายป่วย I ป่วยแบบ 7 วันในบนเตียงไม่ได้ออกจากเตียง
ไอซอส
Wispy ที่ Vanilla Beauty นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น wet look แต่เราจะไปละ
ไม่ชัวร์แต่มันอันเป็นอันที่ฉันโรลลิง
ฟ้องน้องตามได้นะคะหนูก็ชอบเหมือนกันบัส
อะไร
ลงบ่อยๆลงรุ่นน้องหนูด้วยภูทชัยนะคะ
เป็น ใช่
love เลย
ซอสพิสตาชิโอ ผักที่มาเติมซอส
ข้างใต้คืออะไร
เล็บไปทำมาสวยมาก ไม่ค่อยเห็น
คุณภาพ
แข่งเหรอ
แบบ มันจะมีมุกตรงนี้มุก
อยู่ไอ
พี่มินเขาแบบไปติดบัสแทนอะ
ความพีคคือ อันนี้คือออฟฟิศเพื่อนพ่อ
แฟนเปเปอร์แฟนเปเปอร์
ตรงเนี้ย
อุ้ยเข้าแชทคือเป็น broadcast เหรอคะ หนูเพิ่งเล่นเป็น
นาติ
but FC บอกว่าเขาเลิกเล่นกันเป็นนานแล้วเป็นโนแบบนั้นแต่หนูเพิ่ง
ที่เขาแรปวงลิเก อู่กรา
คือวันเกิดเขา
เล่นเป็นอะทำไมเหรอ
คนที่เกิดวันเกิด
ทุกคนดูบ่อยๆนะคะ
คนที่เขาเปิดกรา
เพราะหนูจะไม่รู้จะลงอะไร
ที่เราไปไลฟ์เฟสอะ
พยายามลงอะ girls girl
อ๋อแปลว่าใหม่เช่าที่
ดูทุกวัน ดูทุกวันเลยเหรอเพราะ
เขาอยู่คอนโดตรงข้ามพอโต้อะ
ไม่ได้ลงทุกวันนะแต่ดูทุกวัน
ใหม่
พอโต้ฮะ
เพิ่ง
เอาอีกแล้ว
บ๊ายบาย เข้าไหม คุณเปปเปอร์เลิศมาก หมายถึงว่าเลิศที่ได้แฟนหล่อหรือเปล่า เลิศที่ได้แฟนหล่อหรือเปล่า
เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง
ไม่เอ๊ะเข้ามาให้คนกัน หน้าเหมือนกันไหม
มึงท่ากูข้างนอกน่าเกลียดมาก
กูไลฟ์แล้วคนอื่นข้างนอกมองแบบนะ
อยู่ข้างบ้านกู
บาย